สำหรับในช่วงนี้นะคะ หัวข้อของเราที่จะคุยกันนะคะ เสวนา Local Experience for S A P Application Management Service ค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะ ที่จะมาคุยกันในช่วงนี้ คุณฤทธิรงค์บุญอ่ำ ผู้จัดการอาวุโสหน่วยงาน ไอ ที บริษัท Tri Petch Insurance Service จำกัดโบรกเกอร์ประกันภัยแบรนด์ Tri Petch Insurance ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ธุรกิจหลักของเราก็คือนายหน้าประกันภัยนะครับ เราเน้นการเซิร์ฟประกันภัยรถยนต์ให้กับรถลูกค้ารถอีซูซุโดยเฉพาะนะครับ รวมถึงว่าตอนนี้เราก็มีการเพิ่มผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆเนาะอย่างที่เราเห็นว่าจะมีประกันชีวิต ประกันท่องเที่ยว ประกันสัตว์เลี้ยง นะครับก็ก็เราก็มี partner ที่เป็นบริษัทประกันภัยชั้นนำของประเทศเราอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ บริษัทนะครับ เพื่อ ให้แน่ใจว่าเราสามารถ offer ผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้มากที่สุดเนาะ คราวนี้เรื่องของระบบ เอส เอ พี นะครับ ทาง ที พี เอส เนี่ยเราเพิ่งจะขึ้นระบบ เอส เอ พี เมื่อเมษายนปีที่แล้วเอง
ครับ
นะครับ ก็โมดูลที่เราใช้คือ FINCO เนาะแล้วก็พ่วงเรื่องของ e-tax เข้าไปด้วยนะครับเราจะเห็นว่าบนหน้าจอเนี่ยจะไปบอกว่ามี สิบห้า interface นะเนื่องจากว่าเรา implement เอส เอ พี เฉพาะระบบบัญชีการเงิน เราก็มีการ interface เอส เอ พี เข้ากับระบบ อี อาร์ พี ของเราด้วยนะครับ แล้วก็บริษัทเนื่องจากเราเป็นกลุ่มเนาะเพราะนั้นเราจะมี interface ต่างๆ ไปกับ system ของกลุ่มตรีเพชรเราด้วยนะครับ
ครับ
ก็การที่เรา implement เอส เอ พี นะครับก็เป็นการยกระดับ ที พี เอส เรานะครับให้ มีมาตรฐานเดียวกับกลุ่ม ตรีเพชรอื่นๆทั้งหมดครับครับ
ครับผมเออถามคุณโอ๊คนิดนึงก่อนนะก่อนหน้าที่จะขึ้นระบบ เอส เอ พี ตอนนั้นใช้ Back End เป็นระบบอะไรครับ
เอ่อตอนนั้นเราใช้ Microsoft Navision สองพันสิบห้า ซึ่งตอนนั้นก็มีเรื่องของ End of Life แล้วก็ Capacity ของตัว System เองที่มันไม่ตอบโจทย์ธุรกิจแล้ว อันที่จริงแล้วเนี่ยกลุ่มเราอ่ะมีบริษัทที่ชื่อว่า ที พี ไอ ที นะเป็น Tri Petch ไอ
ครับ
ที Solution ซึ่งเขามี know how ทางด้านของเอ่อ เอส เอ พี อยู่แล้วนะครับ เราคิดว่าการที่เรา
ครับ
implement มาใช้ระบบที่เหมือนกันเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถ manage
อ่าได้ประโยชน์กว่า
นะครับระบบบัญชีการเงินเราได้smooth ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพอวันที่เราขึ้น เอส เอ พี เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับช่วงช่วงเดือนแรกมีเรื่องของ warranty อยู่หนึ่งเดือนนะ หลังจากที่เราพอเรา
อ่าใช่ใช่
go live ปุ๊บเราไปไหว้ศาลหน้าบริษัทเรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> เราก็กลับมาคิดกันว่าเเราจะทำยังไงให้ เราสามารถจัดการ incident ได้อย่างรวดเร็วในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะครับแล้วก็ใช้ Google Sheet เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ทั้ง User ทั้ง ไอ ที เนี่ยก็ไป log ในนั้นนะฮะแล้วก็ให้ทีม AMS เข้ามาดูนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ให้ทีม ที พี ไอ ทีเรียนรู้ร่วมๆกันด้วยนะฮะ
ครับผม
พอหลังจากหมด warranty แล้วเนี่ยเราก็เอาทีม AMS เข้ามานะครับคือต้องบอกว่าโดยปกติกลุ่ม
ครับ
Tri Petch เราเวลา User มีปัญหาเนาะเขาจะทำการ submit ticket ผ่าน Service Desk เข้าไป นะครับแล้วก็ escalate ต่อไปยัง tier หนึ่ง tier สองอะไรเงี้ยวันนั้นเราวาง Service Desk ไว้ tier หนึ่งแล้วก็มีทีม ที พี ไอ ที tier สองมีทีม AMS เป็น tier สามนะครับลองลองมอนิเตอร์กระบวนการนี้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งปรากฏว่ามันขาดความคล่องตัวในการทำงาน แล้วก็เรื่องของการสื่อสารที่ถ้าให้
ครับ
user ติดต่อ Service Desk ตรงๆ เกิดความไม่เข้าใจกันนะครับเราก็เลยคิดใหม่นะฮะเราก็เอาทีม ไอ ที ของ ที พี เอส เนี่ยซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับ user นะครับมาวางไว้เป็น frontline support กันระหว่าง user กับ Service Desk
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลา user มีปัญหาอะไรเขาก็มาคุยกับเราก่อนนะครับเราก็จะประชุมร่วมกับทาง ที พี ไอ ที นะฮะว่าเคสเนี้ยเราจะส่งต่อไปให้ทีม ที พี ไอ ที SAP หรือว่าให้ AMS ดำเนินการขึ้นอยู่กับ case by case แล้วก็ความเชี่ยวชาญนะครับก็ก็พอเราทำโมเดลนี้จนมาถึงทุกวันนี้เราก็พบว่าการทำงานมัน smooth ขึ้นนะทั้งเรื่องของการสื่อสารนะครับแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการ man-day เพราะทั้งสองปาร์ตี้ก็มีจำนวน man-day ที่เราจะต้อง manage นะฮะเพราะเราเราเป็นคนดูภาพรวมทั้งหมดทำให้เราสามารถนำ
ครับ
effort ที่ใช้ในแต่ละ vendor เนี่ยวิเคราะห์ได้แม่นยำขึ้นครับประมาณนี้ครับ เรื่องของระบบ AMS มันมันดีต่อการ track status ทุกอย่างนะครับรวมถึงเรื่องของ documentation knowledge note ต่างๆ อยู่ในนั้นหมดเลยนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้แล้วผมก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าแต่ละเดือนนะครับเรามีการทำ
ครับ
monthly review เนาะกับทั้งทีม AMS แล้วก็ ที พี ไอ ที แล้วก็ user ของเราเองด้วยนะครับว่า
ครับ
man day ที่ใช้ไปเนี่ยใช้ไปกับอะไรบ้าง คงเหลือเท่าไหร่นะครับเพื่อเราจะได้มาพูดเรื่องของการต่อยอดถ้า incident มันลดลงแล้วเนี่ยเราก็มาดูกันว่าเราจะทำ ซี อาร์ อะไร เราจะทำ new requirement new requirement อะไรที่จะช่วยต่อยอดธุรกิจเราได้ครับผมค่อนข้าง happy กับระบบอันนี้นะครับ ส่วนโปรเจกต์ที่เรามองไว้ก็มีอยู่ประมาณ สาม เรื่องนะครับหลักๆนะครับเรื่องแรกก็เรื่องของการทำ cloud migration นะเราพยายามยกระบบ
อ๋อจะจะยะคือตอนนี้มันอยู่ใน
system ต่างๆ
on prem อยู่เนาะ
on premise ของ ที พี ไอ ทีเรายกขึ้นไปอยู่บน global cloud ทั้งหมดนะครับด้วยความที่มันง่ายต่อการ
อ๋อโอเคโอเค ครับครับ
scalability แล้วก็ security นะครับเพราะว่ากลุ่ม
โอเค
Tri Petch เราให้ความสำคัญสูงสุดในเรื่องของ security เนาะ อันที่สองก็เรื่องของการนำ เอ ไอ มาใช้นะครับถ้าเราเข้าสัมมนาของเรื่อง
ครับ
เอ ไอ บ่อยๆเราจะมองว่า industry ของ insurance เนี่ยถูก เอ ไอ เข้ามาทำงานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเราเพิ่งจะทำ พี โอ ซี กับ vendor เจ้าหนึ่งนะครับเพื่อนำ เอ ไอ มาใช้ในการโทรไปเสนอขายประกันให้ลูกค้า
โอเค
นะครับเรามีกลุ่มลูกค้าที่เขาไม่ซื้อ ประกันกับเราหลายปีแล้วแล้วเอาลูกค้าชุดนั้นแหละให้ เอ ไอ โทรนะครับตอนแรกเราคาดหวังว่าได้แค่ lead ก็พอแล้ว ได้แค่ lead มาให้ telesales โทร
ครับครับ
follow up ก็พอปรากฏว่าปิดการขายได้ด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งพอผลสรุปออกมาแล้วผู้บริหารก็มองว่ามันคือโอกาสทางธุรกิจอันใหม่นะฮะตอนนี้เราก็กำลังคุยเรื่องการนำมาใช้ในเรื่องของ
ครับ
commercial และ production นะครับเรื่องสุดท้ายก็เรื่องของการทำ data driven decision making นะครับเราเรามีฐานข้อมูลของลูกค้าเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็กระจัดกระจายอยู่ตอนนี้เราพยายามที่จะรวมศูนย์กันแล้วนำมาใช้ทำระบบในระดับการตัดสินใจผู้บริหารนะครับเพื่อต่อยอดธุรกิจพวกนี้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็จะทำร่วมไปกับทั้ง
ครับ
ที พี ไอ จี แล้วก็ partner อย่าง NTT Data นะครับก็จะได้
ครับ
transform ไปสู่ digital transformation ด้วยกันนะครับ